คุณผู้ชมมีกรณีในโลกออนไลน์ที่เขาตีแผ่เรื่องราวของชีวิตน้องผู้หญิงคนหนึ่ง10 ขวบครับ
ค่ะ
ที่ออกร่อนหาหอยเสียบชายหาดบางแสนเนี่ยเอาไปขายนะฮะไปเสียบไม้ขายเลี้ยงแม่ที่ป่วยหนักเป็นโรคมะเร็งนะครับจนถึงนาทีสุดท้ายนะฮะ ทางแม่เนี่ยตามข้อมูลที่เปิดเผยจากทางเพจเนี่ยบอกว่าแม่เสียชีวิตไป 21 มกราคมเนี่ยนะครับ แล้วก็ ประเด็นนี้เองก็มีการแชร์ในโลกออนไลน์เยอะเลยนะฮะ หลายคนก็บอกว่าน้องเนี่ยกตัญญูรู้คุณมากนะครับเพราะว่าเนี่ยฮะเงินเล็กเงินน้อยน้องก็เก็บเอามาเพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยได้รักษาตัวเองนะครับผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปยังซอยสุขใส อยู่ที่ตรอก 5 ซอย 4 ถนนบางแสนสาย 2 เขตเทศบาลเมืองแสนสุข ที่ชลบุรีนะครับ เป็นห้องเช่าของน้องอายุ 10 ขวบที่มีการเผยแพร่กันในโลกออนไลน์น้องคนนี้แหละนะฮะชื่อน้องสุทธิดานะครับ ได้พบกับเจ้าของโต๊ะจีนที่เขากำลังมอบทุนการศึกษาให้น้องเนี่ยจำนวน 3,000 บาทแล้วก็มีเพื่อนบ้านคุณครูที่เดินทางมาปลอบใจอยู่ใกล้ชิดนะครับเจอกับป้าของน้องด้วยเนี่ยฮะป้าของน้องเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่า คือช่วงนี้เนี่ยมีสถานการณ์โควิด -19 ด้วยความที่แม่ของน้องเองอายุ 46 ปีก็เริ่มป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับ
คือจากการที่ว่าน้องไป เก็บหอยเสียบเนี่ยรายได้ต่อวันเนี่ยช่วงนั้นได้วันละเท่าไหร่
เงินที่จะรักษาแม่น้องก็ไม่มีก็เลยพาน้องเนี่ยไปหาหอยเสียบมาขายเพื่อมีรายได้รายได้ก็เป็นกิโลกรัมกิโลกรัมละ60
อืม ค่ะ
บาทนะครับ
อืม
บางคนเห็นสงสารก็หยิบแบงค์ร้อยให้นะฮะส่วนหอยก็ไม่ได้เก็บได้ทุกวันหรอกนะครับเพราะว่า ต้องเก็บแล้วก็ต้องเว้นอีกวันเงินที่ได้มาน้องก็จะเอามาใช้จ่ายในครอบครัวทั้งค่ารถค่ารักษาพยาบาลแม่ของน้องอาการทรุดลงเรื่อยๆจากมะเร็งปอดครับไปหาหมอแล้วก็มาพักฟื้นที่บ้าน ไม่นานก็เสียชีวิตเนี่ยนะฮะตามภาพที่ปรากฏออกมานะครับ น้องเองเนี่ยบอกว่าคุณแม่ป่วยมานานแล้วน้องก็ให้สัมภาษณ์บอกว่า ตัวน้องเองก็ดูแลแม่โดยการเช็ดตัวให้แม่ทำกับข้าวให้แม่กินเนี่ยนะครับพอมีเวลาว่างก็ออกไปหาหอยเสียบขายเพื่อที่จะเอาเงินมาเลี้ยงดูแม่แล้วก็เอาเงินไปรักษาแม่ นักข่าวก็ถามเอ๊ะเราทำแบบนี้10 ขวบเท่านั้นเองมีเหนื่อยบ้างไหมมีท้อบ้างไหมน้องก็บอกว่า เหนื่อยยอมรับว่าเหนื่อยแต่เพื่อแม่ทำได้นะครับน้องบอกด้วยว่าตอนนี้แม่เสียไปแล้วต่อไปก็จะอยู่กับป้า นักข่าวถามว่าสิ่งที่น้องอยากได้ต่อไปหลังจากนี้คืออะไรน้องบอกอยากได้ทุนการศึกษาเอาไว้เรียนหนังสือเพื่อจะให้เรียนจบสูงๆครับ
ไอ้คุณแม่เนี่ยป่วยมานานหรือยังคะลูก
นาน
อืแล้วหนูดูแลคุณแม่ยังไงคะ
เช็ดตัวให้แม่ทำกับข้าวให้แม่กิน
อืม ทำกับข้าวให้แม่ทุกวัน แล้ว รู้สึกเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยแต่ทนได้ ก็อยู่กับคุณแม่สองคนเหรอลูก
ใช่
แล้วเราไปหาหอยเนี่ย เรานำเงินมาใช้อะไรคะ
มาเป็น จ่ายค่ายาให้แม่
จ่ายค่ายาให้แม่ รายได้ที่เราได้เนี่ยได้เท่าไหร่ลูก
500บ้างหรือไม่ก็ไม่ถึง
อืม กี่วันคะเราต้องหากี่วันถึงจะได้500
3 วัน 4 วัน
3-4 วันต้องไปคุยหาหอยเสียบเนี่ยนะ แล้วก็คุณป้าพาไปขายเหรอคะ ตอนนี้คุณแม่เสียชีวิตแล้วอะ หนูจะ หนูจะอยู่ยังไงต่อไป
อยู่กับป้า
อยู่กับป้า
ตอบด้วย ภาษาเด็กเนาะใส่ซื่อเนาะต้องเป็นกำลังใจให้กับน้องด้วยนะฮะสำหรับคนใจบุญคุณผู้ชมมีอัปเดตล่าสุดนะทางนายกตุ้ยคุณณรงค์ชัยคุณปลื้มโพสต์ Facebook ถึงกรณีนี้บอกว่าได้เบอร์โทรศัพท์น้องแล้วนะครับแล้วบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยจะประสานไปที่โรงเรียนของน้องด้วยเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะประสานให้ความช่วยเหลือแล้วเป็นเขตพื้นที่รับผิดชอบของทาง นายกตุ้ยพอดีนายกในพื้นที่เนี่ยนะฮะ